ฮัลโหลจ้า
จ้า
จ้า
จ้าแหละ
ขอโทษครับเราต้องพูดกันยังไง Saturday เซไก่ เนี่ย
มึงก็ไม่ทำเสียงอย่างนั้นก็ได้ไอ้เหี้ย
อ๋อโทษทีไหนมึงเอามึงทำยังไงมึงทำเสียงไงเดี๋ยวมึงลองเลย
ไกด์
<laughs>
ผมจะพูดว่า
ว้า
Sunday
เซไก่ฮะ Saturday เอาเลย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้เรียกว่าเรามาร่วมกันกับ Saturday เซไก่นะครับผมเรียกว่าเป็นกิจกรรมนะครับหลายคนงงแน่นอนว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรนะครับชาวกำแพงนะฮะอธิบายให้เข้าใจก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่
อันนี้คือมันต้องเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่จำเป็นมันเรียกว่าเราเอา take ที่ดีให้เขาสัก take หนึ่งไง คือต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่กิจกรรมห้องนั่งเล่นนะครับหลายๆคนเนี่ยจะสงสัยกันว่าเฮ้ยกิจกรรมห้องนั่งเล่นคืออะไรมันคือกิจกรรมทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้เขาจะมีกิจกรรมให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาเล่นกัน3วันนี้เราเนี่ยประจำวันเสาร์ซึ่งตอนนี้ Anniversary ครบรอบ8ปีของ PUBG ได้อะไรก็
อะไร
อะไรพี่
ครบรอบ8ปีไง
ก็รู้แล้วว่าครบรอบ 8 ปีอ่ะ
อ๋อ
แจกอะไรแจกอะไรอันนี้แจกอะไร
มันมี ไออันนี้ไงแจกของฟรีเพียบนะ skin ฟรีลุ้นฟรี coin
เออ ใช่
กล่องสุ่มอย่างเงี้ยในหน้าเว็บเลยในหน้าเว็บ
สุดยอด
pubg.com เป็นไงผมเก่งปะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผมไม่ได้อ่านเลยนะแต่ผมแบบแค่เฉลียงตา
แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าพลาดโค้ดนี้ PUBG 8 TH
อ่า
ซึ่งมันจะเป็นโค้ดเนี่ยได้ที่เปิดกล่องจำนวน50กล่องแล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ PUBG เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมแจกครบรอบ8ปีใส่ ID Password เข้าไปครับตั้น ID แล้วกดรับก็จะได้ของอีกมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผม
แจกเยอะแจกเยอะประมาณนั้น
เฮ้ยมีเสาพี่มีเสามีเสา
มีตรงไหน
เฮ้ยมีสาวลงแบบที่ซ้อมลงแบบที่ซ้อม
เอ้าเฮียสวยดิ
เสา
เฮ้ยมีสาวตายเกิดได้โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ลงไหนกันวะ
ลงแบบที่ซ้อมลงแบบที่ซ้อมไอ้เหี้ย
ไม่รู้ ลงไปที่ซ้อมไหนไอ้เฮีย Saturday Say
ไก่
ไก่
Saturday Say
ไก่
Saturday Say
ไก่ไก่ไก่เป็นเหี้ยอะไรสัตว์พูดหลายช็อตเหลือเกิน
เฮ้ยผมลงไปเอามอไซค์นะพี่
เฮ้ย บีมันจอดลง
เจ็บมากเลยนึง
บี
ไอ้บี
ไอ้
บี
ขับขึ้นเขาเลย
กา
พี่อยู่ยาก
เหี้ยแล้วใครจะอยู่ใครอยู่
บี
ไป
กา
ไอ้เหี้ย
บี
อย่า
เฮ้ยมึงทำดีๆเกิดอะไรขึ้น
กา
อย่ายิงกู
บี
รถจะล้ม
ไอ้
เฮ้ยมันเกิดอะไร
ไป
ไอ้บี
ขึ้นวะตอนนี้มันยังวะ
เฮ้ยตรงนี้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 ลง
ไอ้แทนกูว่าเราต้องไม่ช่วยว่ะ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะโอเคโอเค
เดี๋ยวผมขับเองเดี๋ยวผมขับเอง
โอเคโอเค
เฮ้ยมันหามุมยิงว่ะ
Saturday Say
ไกล
เดี๋ยวตั้งใจก่อนไอ้เหี้ยมึงจะเซนักหนาไอ้สัส
อุ้ยสมองข้างหน้าเต็มเลยเดี๋ยวกูจุ่มซองไปหายิงให้อยู่ตะบอลแท็กซี่กู
เฮ้ยพี่เกณฑ์มาผมมีคนนะผมขับขึ้นไปอยู่ตอนนี้มาผมมีคนกำลังจะขึ้นไปหาพวกพี่
เฮ้ยนี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอามา
มาผมเลย
ล้มมึงเอาไงนะแทนฝากกูเอาตัวรอดกูยิงให้
มันยิงตรงไหนอะ
เอาดิ
เฮ้ยมีรถมาขวามือปะเนี่ย
ใช่รถจอดอยู่ข้าง
ใช่หรอ
หมุน
เออ
ไปข้างหลังนะไปข้างหลัง
มันไม่ยาวเราเนี่ย
ลง
ไป
สวยสวยสวยเอาให้ได้แล้ว
ก็เมาดูเนี่ยมันสโมกอยู่ข้างหน้าเราอะ
เฮ้ยพี่แลนระวังพี่แลน
ลองเปิดซ้ายขวาพี่แคนไอเกมผมฝากรถร้อยหน่อยดิ
อ๋อ
เพราะผมต้องรีเกม
คันไหนรูนเหรอ
คันรูนมีคันรูนใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่มีไอ้นี่อยู่
ผมต้องรีเกมไง
ได้
คันรุนแล้วมีคันหลังบ้างไหม
ก็เกาสิครับ <laughs> เฮ้ยโชคที่อะไร
เอ้ย
เฮียโชคเฉย
คิดไม่ถึงว่ามันจะมีมุกอย่างนี้ป่ะไม่ไหวจริง มึงมองก่อนมึงมองก่อน
รอ
เฮ้ยมีคนนอนอยู่บ้านผม3 ตัว 4 ตัว
เฮ้ยไหนมามึง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน mark อะไร mark อะไร mark อะไร
มาไกลมากไกลมาก
อุ้ยเฮีย
mark อะไร
มาร์คหนึ่งมาร์คเหลือง
มาร์กหนึ่ง
mark หนึ่งสีอะไรสีเหลืองไงเฮีย
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองจาก yellow โอ้โดนสวย
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไหนวะไม่เห็นไม่เห็น
เนินนี้เนินนี้เนินนี้เดี๋ยวขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาไอ้แทงขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา
ขึ้นหลังคาก็โดนยิงดิเฮีย
ไม่โดนไม่โดน
ไหนขึ้นตรงไหนวะ
นี่ตรงกูปีนขึ้นมา
เฮ้ยมีรถมาจอดข้างบนหัวเราด้วย
โอ้ยไอ้สัตว์ ล่วงแล้วล่วงแล้ว
สามไม่อยู่จะตายแล้ว
คานกลับไปหา
ลาน
โอ้ย
สวย
ไหนวะ
เสื้อดำหรือเสื้อขาวพี่
เสื้อดำเสื้อดำในควันชุบกันอยู่
มีใช่ไหมเนี่ยควันอ่ะ
มีเดไปลูกนึง
ไอ้กินมาดิกินมาดิกินมาดิ
เนินเราเสียเปรียบอยู่แล้วเนี่ย
เราเทรดกันเราเทรดกันเราเทรดกันเรา
ตาย
สวย
เทรดกัน
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก
ไฟไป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 
ผมดูหลังให้เมื่อกี้ไม่มองเราอยู่อ่ะ
เราเทรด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 
เดี๋ยวมิ่งมีรถมาแทง
ทำไมหน้าผมทำไมหน้าผม
รักนะ
รับหนึ่งตาย
ได้ได้ได้เออ
สวยสวยสวยผมดูให้อยู่ผมดูให้อยู่
ว่ามาเลยว่ะ
ลื้อของลื้อของเพื่อนลื้อของลื้อของ
อ้วขอเลือกของแป๊บนึง
โอ้โหโหโห
เรามีลกหรือเปล่าอ่ะ
มาไม่มีรอ
วันนี้มี
ไอ้ก้าอย่าเลย ไอ้ก้า
ไอ้เหี้ยโชกเลย
ไอ้ก้าอย่าเลยไอ้เหี้ย
น่วมแล้วเลย
Saturday Feel
ไก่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 เตะไก่
ฮะ
ตะโกนในห้องได้ไหมผมตะโกนในห้องก่อน
ตะโกนได้ตะโกนได้
แต่ก่อนได้แต่ก่อนได้ อุ้ยมีคนพูดด้วย
ไอ้เหี้ยโดนด่าพ่อแล้วไอ้
อุ้ยเสียงโคตรปัญญาอ่อนเลยใครพูดไม่เฮียไอ้สัสมึงเป็นใครวะ
แม่งบูลลี่แม่งบูลลี่
แม่งบูลลี่ว่ะ
รีบมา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 พวกกูรออยู่
กำลังไปพี่กำลังไป
เร็วเร็วเร็วพวกกูเสี่ยงพวกกูเสี่ยง
เอาพวกพี่อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ใช่ใช่พวกกูอยู่ริมน้ำนั่นไงมันอยู่เนี่ย
นี่ริมน้ำ mark เขียว mark
พี่แล้วไง
ไม่มึงต้องมาหากู
เขียวเฮ้ย mark เขียว
มาแล้วทุกคน
โอ้โหไอ้เหี้ยเราจะข้ามฝั่งไปแล้วมึงดูดิมึงดูทางที่ให้เล่นดิไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละไป ช่วยกัน
มาขึ้นมาช่วยกันพาย
กัดเจ็ดเกม 1 2 3ฮึบ
แรงงานมนุษย์ไป
กดยังไงเนี่ย
ฮึบ
เรียบยับ
โอเค
ไปเลยไปเลย
ฮึ บ
เฮ้ยเร็วอยู่นะ
ไปเลย
ไอ้เหี้ยคนเร็วเลยไอ้สัส
เร็วเหรอวะ
ไอ้เหี้ยคนเร็วเลย
เร็วอยู่เร็วอยู่
คนเร็วไอ้เหี้ย
ผมไปเมนชั่นก่อน
มึงใช่มึงคนแรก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 
เออมาลงบ้านนะเว้ยมาลงบ้านนะเว้ย
เป็นขั้นแป๊บโอ้ยมีคนลงบ้านนี่มีคนลงบ้านนี่บ้านเนินอะ
ใช่ใช่พวกมึงอย่าลงบ้านนะไอ้บอยมีคน
กูเอารถกูเอารถ
โอเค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 แล้วขับหนีออกมาเลยขับหนีออกมาเลย
ไอ้เหี้ยประสบการณ์กูเยอะไอ้กีไอ้สัตว์
กูรู้มึงไม่รู้
บ้านนี้มีคนป่ะเนี่ยมีคน
เฮ้ยขับรถมาบอย
เอาเลยป่ะล่ะพี่
ตัวเดียวว่ะเอาปะเอาปะเอาปะ
เอ้ยมันมารับ
เออเอาดิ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 
เฮ้ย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 เอาเหรอ
เอาก็เอาไอ้สัตว์อยู่ตรงไหน
เลยหลังรถเลยหลังรถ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 
หลังรถน็อกในบ้าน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 
ตัวหายในบ้านซอยวู
ไปเร็วเหลือคนนึงเหลือคนนึง้
ครบที่ เดินไปไหนแล้ว เฮ้ยโกดังออกมาพี่
แป๊บนึงน้องชายน้องชาย
สวย
สวยกระดานน็อกใช่ปะ
เหลือใคร
เหลือตกรถล้มหลุดไปอ่ะ
เหลือตัวท้ายไม่รู้
รถคันที่ขับหลุดไปอ่ะ
ตัวเอาฟังเหลือตัวท้าย
เฮ้ยเจอผมเจอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ก้ากูมา
เจ็บเสื้อเขียว มันจะจอด เห็นนะ
ตาย
ตาย
สวยสวยสวย
สวยกลับมาชูได้กลับมาชูได้มาดิไว้เฮีย
ได้ปะได้ปะ
เอ้ยปากแซบจังอ่ะ
สัตว์โคตรตึงไม่กลับไปแข่งไว้เฮีย
ย่อตอนทำทีมมึงรับคนบ้าเข้านี่ด้วยไอ้บอยแม่
กูไม่รับไม่รู้มันบ้าอย่างงี้
ที่หลังจะทำทีมกับใครอีกมึงขอแบบรองแพทย์มาเลยนะ
เฮ้ยรถความตรงมากูมาร์คเหลืองดูดีๆ มาร์คเหลืองเห็นเปล่า
มันเอานะมันช้ามันช้ามันช้า ไป
ทำหน่อยทำหน่อยเออสวย
เออสวย
หลังสโมกไป
ไปไปลูกนึง
สองหนึ่ง
สวยเพื่อน
แล้วหนึ่งแล้วสองหมด
เพื่อนเออ
สวย
นะพี่
ไอ้เรามีรถถังนี่ขึ้นรถถังได้เพื่อนไปบังเกอร์ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูพาไป
มาแล้ว
บอกกันไปเยอะวงแรง
ฟังนะ กูอาจจะตายวง มึงขับต่อด้วยนะกูตายกูตายกูตายแน่นอนกูตายแน่นอนมึงขับต่อมึงต่อมึงต่อมึงขับต่อ
ต้องวิ่งต่อว่ะเฮียมีคนตายวง มาขับแทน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 คนนึงขับแทนขับแทนขับแทน
ไอ้เฮียตกโอ้โหติ้งไอ้เฮีย
ไอ้บอยขับไปบอยเออสวยเพื่อน
บอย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 
อ้าว
เออสวย สวยเพื่อน เออปั๊มยาบนรถได้ปั๊มยาบนรถได้ปั๊มยาบนรถได้ สวยแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไร
อย่างสุดความสามารถ
สวยแล้วสวยแล้วสุดวงแล้วสวยสวยสวยที่สองเพื่อน
ไอ้เหี้ย
และนี่คือซาเดเซ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงใครเลยสัตว์
แล้วเมื่อกี้ไอ้ก้า
ไอ้เหี้ยบูตติ้งผมอีกแล้วไม่มาบ่อยอะ กดรัวไม่ได้เลย
ไอ้ก้า PUBG อ่ะมึงต้องตั้งตัว F ไปเลข4เลยไหมไอ้ก้า
ไอ้ในไอ้แป๊บนึงมึงดูเขาบอกว่าให้ย้ายเกมเมื่อกี้ตอนต้นเกมกูร้อนที่กินชิบหายไอ้สัตว์
เออพี่ชายเลข 4
ปล่อยบอยบ้านมีโอ้ยที่กูเห็นเพื่อนกูไปเอาไอ้สัตว์
พวกมึงอย่าลงบ้านนะไอ้บอยมีคนไอ้บอยมีคนไอ้เหี้ยก็ตะโกนไว้ก่อนไอ้เหี้ยกลัวเพื่อนไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้กูอย่างร้อนเลยเหมือนกูเป็นไก่เลย
เหี้ย
เหี้ยก็เป็นห่วง
มึงขัดศรัทธากับตันกูเหรอไอ้เหี้ย
กูเป็นห่วงเพื่อนกูแจ้งข้อมูล info ไอ้แทนจริงๆมึงสามารถดูรถตรงเส้นนี้ได้คันหนึ่งเพื่อนตรงนั้นตอนต้นเกมยังไม่มีใครลงตรงติ๊ก 3ได้
ให้กูดูหรือเปล่าบอย
ดูเลยดูเลยดูเลย
โอเคโอเคไม่กูฟังไอ้บอยไม่ฟังมึงไอ้กิน
ดูผ่าน
เออกูรู้จุด drop รถไงกูก็บอกให้
ก็กูถามไอ้บอยว่าให้ดูไหมถ้าดูเดี๋ยวกูดูให้แต่ถ้าเกิดบอยบอกไม่ต้องดูก็ไม่ดูไง
ครับ ครับ
เฮียมึงเป็นแค่ player มึง
และนี่คือ Saturday Say
ทำทรงสาย เออ
ไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคน กลับไปบ้านแล้วนะ
แล้วโกดังมันก็เงียบนะ
เฮ้ยรถขับมา
เฮียไป
เจ็บเจ็บ
โกดังนี้โกดังนี้โกดังนี้โอ้ยเย็นเย็น
โอ้
อีไหนวะ
ย
กูป่า
ไอ้เหี้ยเกน
เย้ยทำไงวะเนี่ยกู
ไอ้เหี้ยเกน
ทำไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อยากเล่นเกมตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปได้ไอ้จัดกู
เราตายกันหมดเพื่อให้กีรอดคนเดียว
ไปนะ ไม่เดี๋ยวกูอยู่ติ่มๆไว้รอมันมูฟแล้วกูค่อยไปโอ้โหมันเอาเครื่องบินบินมึงดูดิเห็นปะ
ไอ้เหี้ยมันไล่ล่า
ไอ้เหี้ยมันเอาเครื่องบินบินไอ้เหี้ยดูมันยิงกูด้วยโอ้ยเหี้ยมัน
มายิงมึงจากเครื่องบินเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านหน้ากูมีคนอีกเออ
เฮ้ย เฮ้ยมีคน
กูเลี้ยวอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีทุกที่
เฮ้ยไงสัตว์อย่ายิงกู
เฮ้ยมันบินมาหามึงถึงนี่เลยเหรอวะ
เออไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งไอ้สัตว์
เหี้ยสวยจังวะทีมไอ้นี่
เออใช่ใช่อันนี้ครบรอบ8 ปีนะฮะถ้าใครนี่มีเค้กด้วยนะครับมี
เค้กพี่เค้กเค้ก
เฮ้ยปืนนี้เก่ง
เค้กด้วยนะครับ
มีเค้กมีเค้ก
ปืนนี้เก่งกูจำได้ปืนนี้เก่ง
เหี้ยมันโป๊เพื่อน
เฮ้ย
จบเฮ้ย
เหี้ยมึงดูดิ
อะไรอ่ะ
เห็นปะล่ะนั่นไงโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เกือบนะไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยไม่ตายได้ไงเฮ้ยเครื่องบินนี่มาแล้วเดี๋ยวเครื่องบินแล้ว
เอาดิเอาดิ
โหไอ้เหี้ยนี่เฝ้า
ลงบ้านกูสี่ตัว
ก่อนลงแน่
กูสุดเลยมึงดูมันดิ
เหี้ยเหมือนรู้ทรงเลยว่ะเหี้ยกูจะอ้วกละ
ไอ้สัตว์
เอา
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
มาดิ
ไอ้สัตว์
เย็ดแม่
ว่าไง
เฮียถึงก็ต้องอุทานว่าแม่ฉัตรชัยไปก่อน
เฮ้ย
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
กูไอ้สัตว์มาได้ไอ้เหี้ย
เอ้
มาดิมาดิที่เดียวกันด้วย
ย
เหี้ย
ผมไม่ดีผมไม่ดีผมไม่ดี
มาดิเพื่อนกูเอาได้นะมาดิ
มาดิ
พี่
มาดิ เย้ตึงตึงหูวิ่งหูวิ่งเย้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 
เฮ้
เออมาดิ
ยเหี้ยเกือบหมดตีนะมึงไอ้สัตว์
มาด
ทำดีแล้วเพื่อนทำดีแล้วเพื่อน
ิ
เหี้ยเกือบหมดตีนะมึง
อันนี้เพื่อน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วจริง
เหี้ย
กูได้มาเอารถในเมืองเลยเพราะว่าในเมืองไม่มีคนลง
โอเคเพื่อน
รถบล็อก
วุ้ย
เฮีย
โอ้ my god เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหให้เราดิอย่างเงี้ย
โห
นี่ฟิลแข่งอะนะเฮ้ย
โห โอ้โห
โหยวงดีว่ะเราแชมป์ได้นะเว้ยเพื่อนเราแชมป์ได้นะเว้ยเพื่อน
เอ้ยเหี้ยโอ้ตึง
แป๊บนึงพี่กิน
เฮ้ยเหมือนกูเห็นบนคนบนหลังคาป่ะกูดูแป๊บ
ไม่เจอนะ
พยายามมองอยู่พยายามมองอยู่
ระเบียงชั้นสองยังไม่เปิดเลยประตูอะ
ใช่
เนี่ยไม่มีอะ
เสียงปืนกูเสียงปืนกู
เฮ้ยมี airdrop
ขู่เฉยขู่เฉย
ตรงไหนอะดอก
แย่แย่มียิงกูด้วย
เนี่ยพี่ ว่าน่าจะ drop มาผมเลย
ใกล้ๆเลยดิ
ใช่พี่
ไม่น่ามีว่ะโอเค
ไม่มีไหนจ๊ะ
เฮ้ยมีเฮ้ยมีเฮ้ยมี โอ้โหเต็มบ้านเลย3 ตัว ไอ้เหี้ยมันนั่งอยู่
โอ้แล้วชูไม่ได้ด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ยมันนั่งอยู่ในบ้าน
มันเนียนเลยเหรอ
เออมัน
ปิดบ้านทุกอย่าง
กูเฟี้ยงไอ้นี่ทิ้งเลยกูเฟี้ยงตะขบสีทิ้งเลยไม่มี
ไอ้เหี้ย
อยาก เก็บมาให้ไอ้บอยเดี๋ยวมึงเอาให้กูหน่อยแล้วกันนะกูเบื่อแบกมันแล้วว่ะ
โอเค
แม่งทำตัวอย่างนี้อีกแล้ว
ใครวะนะไอแทนตรงนี้มีรถคันหนึ่งนะมาร์คหนึ่ง
ไอ้แทนมีแล้วรถร้อย
มีแล้วมีแล้ว
ได้ครบหมดเลย
กล้าก็มีแล้วเหรอ
ใช่
มีแล้วพี่
ครบแล้ว
ครบหมดเลย
Yes yes
พร้อมจัด พร้อมจะลุยกันมานานละ
อาพี่ไหนอาจะลุยกันมานานแล้ว
โย่
เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยขอโทษครับ
เกิดอะไรขึ้นกับมึงวะเพื่อน
มันจะลงไหนวะ
เนี่ยอยู่กับกูเลยอยู่กับกูเลย
เฮ้ยมันจะอยู่กับผมเหมือนกันวะ
แป๊บนึงนะอันนี้ตัวเดียวปะ
มันยิงอ่ะ สองคนสองคนสองคน
อ๋อเห็นแล้วไอ้คนนึงอยู่ข้างๆกู
ลงกำลังไอ้ก้าโอเคก้าอย่ามาตัวก้า
ตรงกระดังไอ้กีนปะท้ายกีนไอ้สาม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 ลงตรงกระไดกีนสองนะสามตัวนะทั้งหมด
ไม่เอาเลยเอา
โอเคโอเค ไม่มีปืน
สวยพี่อินอย่าเอาบ้านอย่าเอาบ้านจะได้ชาร์จ
เอาดิกินช่วยกิน
อยู่ไหนอีก
ดูข้างหน้าให้หน่อยพี่เหมือนข้างหน้าตัวนึงพี่แดนข้างหน้า
เข้าจากข้างหน้า
ล้มตอนนั้นล้ม
กับผมตัวนึง
พี่บาก้า
หลังกูดังหลังกูดัง เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่อยู่
เหลือนัดเดียวเหลือนัดเดียว
โอ้โหสับ จริงปะจ๊ะ
จริงปะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์เดี๋ยวกูไปบอก
ไป
ไปหมดหมด
โอเคสวย
กูเห็นมันคือรถแบบรถซากอะ
เฮ้ยมึง ถ้างั้นอะ
รถซากในเกมอะ
แป๊บนึงนะเพื่อนมึงเห็นเนินที่กูติ๊กปะ
ได้
สวยปะสวยปะ
แล้วแต่บัญชาเลยเพื่อนแฮกได้หมดอะ
เฮ้ยมีคนยิงกูมา
บนเขาเพื่อนบนเขาไว้ไกลบนเขาไว้ไกลบอยปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เขาไหนวะ
เฮ้ยบอยมีคนกลับบอยเขาที่กูติ๊กมีคนเขาที่กูติ๊กมีคนติ๊กมีคน
ไอ้สัตว์
ไอ้บอย ไอ้บอยไอ้บอย ไอ้บอย ไอ้บอยหลังมามึงที่บอย
เยอะ
ล้มหนึ่งเหลือตัวหนึ่งบอย
ไป
ข้างล่างเหรอ
นี่เดิน
อยู่ ข้างกำแพง
ล้มสองล้มสองหมดแล้วหมดแล้วสามบอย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 
ตามตัวนึง ซ้ำแล้วเพื่อนซ้ำไปหนึ่งแล้ว
เฮียโดนยิงกูโดนยิง
มีตัวหนึ่งนะบอยล็อกหลังบ้านอ่ะ
โอเค
เฮ้ยบนเขาวิ่งตัวนี้มาสู้
เฮ้ยไอ้บอยมันชุบกันแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
โอเคสวย
เออตายหมดตายหมดมันตายหมด
ไม่กูยิงซ้ำมึงโลกเลยวะแม่นี่
ชุบอะไรไว้กิน
เฮ้ยกูเห็นปืนมันอ่ะไอ้เหี้ย
โลกนี้
ตายแล้วพี่เอาตายแล้ว
มัน ตายแล้ว
เออมันตายแล้ว
เฮ้ยพี่กิ๊ก
เฮ้ยรถขับมาวงพี่เอาให้พี่เอาให้เออพี่เอาให้พี่เอา
มันอ้อม กลับก่อนกลับก่อน
เออกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านพี่เอาให้พี่เอาให้
กลับก่อน มันอ้อมนะมันอ้อมจากวงนะนกพี่มันจะแทงบ้านเรา
มาเด็กมาเด็ก
ล้มหนึ่ง แทงแล้วแทงบ้านเรา ตายหมดตายหมดตายหมดต้องคุมสาย
โอเค
ตายหมดเลยใช่ไหม
หมดเลยหมดเลย
ระวังระวังไอ้พวก
กูขึ้นเนินขึ้นเนิน
ตามออก
เฮ้ยก้าเนินหน้าพี่เนินหน้าพี่เนินหน้าพี่
ขึ้นเนิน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  ไว้ตรงนี้ฝั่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 งนี้
โอเครอแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้ว
เก็บของมาผมเก็บของมาก่อน
มาส้มมาส้มมาส้มโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่หลังกำแพง
มาส้มเพื่อนกูเจ็บจัดเลย
อยู่หลังไอ้เนี่ยอยู่หลังมาร์คเหลืองกูอะแล้วด้านขวามี
ล้มหนึ่ง
สวยสวยเกณฑ์สวยอันนั้นก็สวย
พี่ผมกำลังวิ่งมา
หลังรถกูโดนลุมสองตัวมันเอารถถังชนกูไอ้เหี้ยรถถังโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์เฮ้ย
อยู่ในรถน่ะ
รถถังกี่ตัวกล้ารถถังกี่ตัว
ดูดิ
หนึ่งสองผมเห็นสอง
สองตัว
ท่าน
ยิงรถถังทิ้งก่อนได้ปะ
ผมไม่สองไปไหนวะ
ไม่ถ้างั้นนี่กล้ากูว่าเนินติ๊กสามกล้ามึงจำได้ไหมตัวที่มันเคาะ
แป๊บผมมี C4 ผมมี C4 ผมมี C4
โอเค
โอเคสวย
สวย บอยฟังกูก่อนบอย smoke ปิดซ้ายแล้วมึงยิงรถถังเรื่อยๆบอยมึง smoke ปิดซ้ายก่อนเดี๋ยวมึงโดนซ้ายยิง
smoke เบอร์อะไรวะ smoke เบอร์อะไรวะ
อ้าวเฉย
เหนียวมาเลยคำเดียวมาเลย
ประสบการณ์กูเยอะไอ้กีไอ้สัตว์
เออ smoke ไปหน้ามึงเพราะมึงกระสุนเยอะเพื่อนมึงยิงรถถังให้ระเบิดได้เลยบอยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเฮ้ย
ยิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันให้กูชุด
ไม่เป็นไรชุบได้ไม่เป็นไรสบาย
ชุบได้ชุบได้
ชุบได้วงเรา ไม่เป็นไรเพื่อนนี่มันยิงรถถังอยู่มันยิงรถถังอยู่ รถถังระเบิดดิรถถังระเบิด
โอเค
อ๋อมันจอด
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาปั๊มยาก่อน
ปั๊มยานะพี่หลงปั๊มยานะ ไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วก้าไอ้บอยต้องยิงเอาตรงนี้นะ
ที่ไป
C4 บอย
โทษโทษโทษ
กูเลยกันหมา
<laughs> เออสวย
บอกมาก้าวนอนกันแล้วเอ้ยมันนี่หวานเย็นอะสมมติหวานเย็นเห็นไหม ไอ้บ้า
พี่อยู่ตรงมุมชุบได้อะแต่ว่าชุบยากกว่ากล้ามันอยู่นู่นแล้วอะ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ผมมี C4 ผมมี
เพราะ
C4 ผมมี C4
โอเคเอาล่ะฮะและนี่คือความสนุกของ Saturday Say
ไก
ไอ้เหี้ย
คือเราได้เปรียบทุกอย่างแต่เราพลิก โอกาสให้เป็นวิกฤต
ไอ้คำนี้จริงว่ะพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต
หลุดจัดไอ้เหี้ย
โอ้ท้องแข็งกูโชกเลยเมื่อกี้น้ำตากูเล็ดเลย
ไม่มีใครฆ่าเราได้นอกจากพวก
เราเอง ครับผมก็และนี่คือกิจกรรมนะครับผม
โอเคเจอกัน
Saturday Say ไก่หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองมีทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์2ทุ่มถึง4ทุ่มซึ่งพวกเราเนี่ยจะมาอีกในวันไหนรอติดตามแฟนเพจไว้ในห้องนั่งเล่น PUBG นะครับผม
ครับผม
โอเคสนุก enjoy ครับ
ครับผม
เจอกันคร
โอเคครับสวัสดีคัรับเจอกัน
บ
เจอกันพี่ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ